ที่เข้ามาตรงนี้ร้านตรงนี้ดูมืดๆตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วข้างในก็จะดูมืดๆแต่ว่ากล้องของเรามันจะดูว่ามันสว่างแต่จริงๆแล้วมันจะดูครึ้มๆเหมือน เปิดหน้าร้านแต่ว่าข้างในเปิดหรือเปล่าอะไร ก็ถือว่าไม่เงียบเหงา ตอนนี้ก็รออยู่ อันนี้ก็อยู่ในชั้นของเทอร์มินอลอยู่ในชั้นที่ เป็นสวนอาหาร รออีกแป๊บหนึ่ง
ขณะนี้คุณเปรมอยู่ที่เทอร์มินอลนะคะใจกลางกรุงเทพมหานครค่ะแถวอโศกก็มาสั่งอาหารรอคอยก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเรามารีวิวให้คนทั่วไปเห็นว่าตอนนี้ในใจกลางกรุงเทพเนี่ยเป็นยังไงบ้างทุกคนก็ safety นะคะแม้กระทั่งการสั่งอาหารเราก็สั่งกลับบ้านไปแล้วก็จะให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะคะในห้างไปก่อนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ลงไป ก็คนเบาบางแต่ก็ ดูไม่เงียบเหงาเลยทีเดียว ออกไปดูร้านอาหารของเราดีกว่าเสร็จหรือยัง อาหารก็น่ากินไปหมด เคนตักกี้ก็น่ากิน
ทุกคนก็ยังใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้ตามเดิมนะคะแต่ว่ามีการป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวด ห้างสรรพสินค้าก็ยังมีของจำหน่ายให้เราเห็นอยู่นะคะ
ตุ๊กตา ดีดพิณดีดอะไรนะปกติเราจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะวันนี้คนว่างไม่มีใครแย่ง เนี่ยแต่นั่งใหม่แล้วแหมมันไม่หนัก เดี๋ยวถ่ายตรงกินอยู่คนเดียวเลยเหงาไหมอะ ลงต่อดีกว่า
เวลานี้นะคะใกล้จะเวลาเที่ยงวันแล้วนะคะตามสภาพเลยค่ะ
เสาก็จะมีรูป ผู้หญิงญี่ปุ่นโบราณ ถึงร้าน H&M กว้างใหญ่ หาเที่ยวนะ
เห็นโปรโมชั่นแล้วนะคะเดี๋ยวจะแวะซื้อจานแล้วก็กลับบ้านเลยค่ะวันนี้คงรีวิวแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเปรมปวีร์ซังนะคะได้เจอกันใหม่ค่ะ